คลิปนี้นะคะเราจะไปดูปรากฏการณ์ call out นะคะของแฟนคลับลิซ่าและกลุ่มต่างๆนะคะ ที่เขารักลิซ่า ว่าเขาออกมาแสดงจุดยืนยังไงกันบ้างนะคะ มาเริ่มกันที่ลิซ่าบาร์นะคะ อันนี้เป็นกลุ่มของจีนนะคะ เขาบอกว่าทำไมกิจกรรมของศิลปินคนอื่นใน YG จึงไม่ถูกจำกัดในขณะที่บริษัทจำกัดกิจกรรมของลิซ่ามาตลอด อันนี้เป็นกลุ่มของจีนนะคะ ที่ชื่อลิซ่าบาร์นะคะ กลุ่มที่2นะคะก็คือ Lily Stream นะคะ อันนี้เขาบอกว่าเพียง 16 วันโซโล่เดี่ยวของลิซ่าก็ถูกยกเลิกคำสั่งซื้อ และมีการจำกัดการร่วมกิจกรรมกับแบรนด์ต่างๆที่ลิซ่าเป็นพรีเซนเตอร์ กลุ่มที่ 3 เลยก็คือ Lily Home นะคะ อันนี้เขาบอกว่าขอขอบคุณ Bvlgari Official นะคะ ที่รักและก็ทำดีที่สุดเพื่อลิซ่า ความยุติธรรมสำหรับลิซ่า หลังจากนั้นนะคะ Lily Home เนี่ยเขาก็ได้ทวิตอีกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหลายปีก่อน ก่อนเกิดโควิด ข้อแก้ตัวที่ไม่สมเหตุสมผล ความเป็นมืออาชีพ ที่ไม่ดีและข้อแก้ตัวที่อ่อนแอดูเหมือนจะเป็นที่แพร่หลายและสอดคล้องกันเมื่อพูดถึงการให้เกียรติสัญญาสำหรับการรับรองการเป็นตัวแทนและตีพิมพ์ของลิซ่า ความยุติธรรมสำหรับลิซ่าตอนนี้คือทุกคนกำลังขึ้นแฮชแท็กว่าความยุติธรรมสำหรับลิซ่ากันนะคะ ในกลุ่มต่างๆเลยนะคะ และก็หลังจากนั้นนะคะทาง Lily Stream เนี่ยเขาก็ได้มาทวีตอีกนะคะเขาบอกว่าฉันแน่ใจว่าแบรนด์ต่างๆไม่ได้จ้างลิซ่าจ่ายเงินหลายล้านเพื่อให้เธอลงเอยด้วยการโฆษณาผลิตภัณฑ์ของตัวเองผ่านอินสตาแกรมเท่านั้น แท้จริงแล้วไม่มีเหตุผลใดๆที่แบรนด์ต่างๆจะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าร่วมงานทั้งในเกาหลีและต่างประเทศกับลิซ่า อันนี้เป็นของ Lily Stream นะคะ อันนี้คือเขาโพสต์ล่าสุดนะ และนี่นะคะก็เป็นกระทู้ในไทยนะคะ ที่เขาได้ตั้งขึ้นมานะคะ เขาบอกว่า YG ช่วงปีนี้บริหารแย่มาก คิดว่าค่ายกับบอร์ดบริหารกำลังจะทำทุกอย่างที่สร้างมาพัง ผลงานคอนเทนต์ต่างๆปีนี้น้อยมากทุกวงกระทบหมดไม่สมกับคำว่าค่ายใหญ่เลย รวมไปถึงล่าสุดเรื่องการทวิตของลิซ่าตอนนี้หลายบ้านก็มาประกาศทวงเรียบร้อยผลกระทบไม่ใช่จำนวนน้อยๆเลย และต่อให้ทุ่มไปกับวงใหม่แต่ก็มีหลายคนที่เข็ดขยาดกับค่ายจากกรณีคนเก่ามามากๆ ตอนนี้หลายๆคนยากที่จะเปิดใจติดตามวงใหม่ไปพร้อมกับค่ายแล้ว และอันนี้นะคะเป็นความคิดเห็นของชาวเน็ตไทยนะคะเขามาบอกว่า พังเพราะกลุ่มผู้บริหารต่างหากอีป้าโบแค่หุ่นเชิด ผู้บริหารแก่ๆเยอะหัวโบราณ ยึดติดกับความสำเร็จแบบเก่าๆที่ blackpink ทำได้เลยไม่สนใจจับโปรเจกต์เด็กใหม่ แล้วก็คอมเมนต์นี้เขาบอกว่าเสียดายสร้างชื่อเสียงมาด้วยดนตรีด้วยความสามารถของศิลปิน ต้องมาพังเพราะความใจแคบอคติ แล้วก็คอมเมนต์สุดท้ายนี้นะคะ บอกเลยว่าคนนี้คอมเมนต์ได้น่าสนใจมากเขาบอกว่าระดับ CEO ของแบรนด์ระดับโลกนะคะ ออกมาพูดผ่านสื่อชัดเจนโต้งๆขนาดนี้ มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาแน่นอน คือถ้าระดับแฟนคลับธรรมดาธรรมดาบ้านๆอย่างเราๆยังดีกันก็ดราม่ากันบ่นกันบางคนก็ยังมีอะไรข้างๆคูๆแต่แนวคิดตะวันตกเขาไม่มาหน่อมแนมหรอกครับ อะไรที่เขาเห็นว่าไม่เคลียร์ไม่เข้าท่า ไม่เป็นเหตุเป็นผลเขาก็พูดเลยศักดิ์ศรีแบรนด์ระดับโลกเขาไม่มาอ่อนข้อให้ค่ายเกาหลีหรอก เริ่มมีหลายๆฝ่ายไม่พอใจและเห็นตรงกันแบบนี้ มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้ว YG หรือแม้กระทั่ง K-POP เองก็อย่าทะนงให้มากนัก เกิดเขาตระหนักความจริงธาตุแท้ขึ้นมาได้ K-POP ที่พยายามเข็นตัวเองไปขายให้กับชาวโลกจะขายไม่ออกณตอนนี้นะคะบอกเลยว่ามีการติดแฮชแท็กความยุติธรรมสำหรับลิซ่านะคะ ขึ้นในทวิตเตอร์นะคะทุกคน เราต้องรอดูว่าหลังจากนี้ YG จะมาตอบอะไรกันบ้างนะคะ และนี่ก็เป็นแค่บางกลุ่มแล้วก็คอมเมนต์แค่ส่วนนิดเดียวนะคะ ที่แอดเอามาฝาก หวังว่าจะถูกใจเหล่าบลิงหลายๆคนนะคะ และที่สำคัญนะคะ พวกเราอย่าลืมสนับสนุนแล้วก็ให้กำลังใจลิซ่ากันนะคะ ให้ลิซ่าสามารถผ่านเหตุการณ์ครั้งนี้ไปให้ได้นะคะทุกคน